กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple ถูกนักพัฒนาฟ้องผูกขาดจากฟีเจอร์ Sign In with Apple นะครับ เพราะผู้ใช้เปลี่ยนค่ายไม่ได้ สำหรับฟีเจอร์ Sign In with Apple ถูกปล่อยมาบน iOS 13 เพื่อผู้ใช้งานสามารถล็อกอินเข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่นอีเมล ซึ่ง Apple ก็บังคับให้แอปพลิเคชันบน App Store ต้องเพิ่มตัวเลือกนี้เข้าไปคู่กับตัวเลือกล็อกอินด้วย Google Facebook หรือ Twitter นะครับ ซึ่งล่าสุดกระทรวงยุติธรรมเริ่มสอบสวนคำร้องนะครับ จากนักพัฒนาที่ยื่นฟ้องแต่ปีที่แล้วนะครับผม โดยให้ผลว่า Apple ใช้อิทธิพลเหนือ App Store บีบให้ใช้งาน Sign in with Apple ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานไม่มีทางที่จะย้ายไปใช้สมาร์ทโฟน Android เพราะข้อมูลไม่ซิงค์และผูกอยู่กับ Apple ID นะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยสวัสดีครับ